คือเราสงสัยมากเลยเว้ยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราหยุดใช้กัญชา สามสิบ วัน เดินกว่าจะถึงนะ คือเราจะเคลียร์ของที่อยู่ด้านบนนี้นะ ที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งล่อตาล่อใจและเอ่อยกเว้นฉากหลังอะไรอย่างนี้คือทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่าเราจะหักห้ามใจตัวเองให้ทุกคนดูนะทำได้นะทุกคน เอ่อ เราก็จะเก็บของก่อนนะอุ้ยไม่พอ คือเราว่าเหมือนทุกคนเนี้ยถ้าจะหยุดใช้กัญชาเราว่าเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายนะ ไม่รู้นะสำหรับเรานะ ก็ถือว่าเป็นการ tea break ครั้งยิ่งใหญ่นะ โอเค <coughs> week แรกเป็น week ที่หนักหน่วงที่สุดเพราะว่าสำหรับเราคือร่างกายเราไม่ชินเหมือนกันนะก็คือช่วงวันสองวันแรกเราจะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับแต่ด้วยการที่เราจะต้องไปทำงานมันก็เลยมีการเหนื่อยจากการทำงานใช่ไหมมันก็เลยทำให้เรานอนหลับอย่างสนิทโดยที่ไม่รู้สึกหลับยากหรืออะไรแต่กว่าจะหลับมันก็ใช้เวลานิดนึงนะทุกคน ไม่ได้กินไม่ได้หรือนอนไม่หลับนะ เมื่อคืนเป็นคืนแรกที่เราเรา ตื่นนอนประมาณสามรอบนะเมื่อคืนคืออาจจะเป็นเพราะว่า เราตอนนี้มันยังมึนๆนะทุกคนเออความรู้สึกตอนนี้คือมันมึนๆนิดหน่อย เหมือนความรู้สึกเหมือนนอนไม่ค่อย เหมือนนอนไม่ค่อยเต็มที่ความรู้สึกเหมือนหลับแต่ว่าหลับไม่ค่อยสนิทใช่ก็เลยทำให้ตื่นง่าย สะดุ้งตื่นได้ง่ายอะไรเงี้ยนั่นคือความรู้สึกคืนแรกนะทุกคน ตอนตื่นนะคือมันตื่นง่ายมันไม่ได้มีอาการแบบว่าขี้เกียจตอนเช้าอะไรเงี้ยอันนั้นคือไม่มีเลยความรู้สึกแรกนะโอเคตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงห้าสิบนิดๆเราต้องออกไปทำงานแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยว เราไปทำงานก่อน วันนี้วันที่สองนะ อาการที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะ คือเรารู้สึกเวียนหัวมาก เราก็รู้สึกมีการคลื่นไส้นิดหน่อย แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรานอนไม่พอ คือเรานอนน้อยมากเลยเวลา หรือเป็นเพราะเราอยู่หน้าคอมนานเกินไปหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะ อาการคือเรารู้สึกเวียนหัวมาก แล้วก็ตื่นเช้า แล้วก็ยังรู้สึกมึนๆอยู่ แล้วก็ยังงงสับสนว่าเป็นเพราะ เป็นเพราะอะไรกันแน่นะแต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คืออย่างที่บอกการตื่นมันง่ายขึ้นเนาะ อันที่จริงวันนี้เรา work from home นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีออกไปถ่ายงานข้างนอกนะ อันที่จริงเราอยากถ่ายวิดีโอตอนเราทำงานมากๆ แต่ว่ามันไม่สามารถทำได้นะทุกคน เราเป็นช่างภาพเนาะ แล้วเราก็ไม่สามารถตั้งกล้องเพื่อถ่ายตัวเองแล้วก็ถ่ายงานไปด้วยนะ คือโอเคถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราไว้จะถ่ายบรรยากาศที่ทำงานเราให้ดูนะวันนี้วันที่สองรู้สึกว่ามันรู้สึกแบบเพลียมากๆเลยทุกคน เราว่าเทคนิคหนึ่งที่ใช้ได้มากๆสำหรับใครที่อยากจะฝึกตัวเองในการหยุดใช้กัญชานะก็คือหนึ่งมุมที่เราไว้เข้ามุมอ่ะเก็บไปก่อนเก็บใส่กล่องหรือเก็บใส่อะไรก็ได้ที่มันเข้าถึงยากอ่ะที่มันทำให้เราแบบว่าเข้าไปหยิบยากอ่ะคือถ้าทำอย่างนั้นอ่ะมันจะทำให้เราไม่ได้นึกถึงมันไม่เห็นมันไงนึกออกไหมเราเชื่อเลยว่าสหายหลายๆคนที่ดูคลิปอยู่ตอนเนี้ยมุมของสหายทุกๆคนอ่ะคือพอเข้ามาห้องปุ๊บมันก็จะเจอเลยใช่ไหมมันก็ทำให้เราแบบว่าเอออยากอยากอะไรเงี้ยจริงเชื่อเราเราว่าเทคนิคนี้มันช่วยให้เราได้ระดับหนึ่งส่วนอีกเทคนิคนึงที่เราอยากแนะนำก็คือหากิจกรรมอย่างอื่นทำคือแบบมันจะได้ไม่ต้องไปคิดถึงอะเนาะ <coughs> ทำงาน <coughs> หรือว่ารับงานหรือทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การนั่งเข้ามุมเฉยๆอะนึกออกใช่ปะส่วนตัวเรานะอาการเราก็ไม่ได้รู้สึกเวียนหัวหรืออะไรละรู้สึกว่าตัวเองสดชื่นมากกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็รู้สึกว่าการตื่นนอนในทุกเช้ามันง่ายขึ้นไม่ได้แบบว่างัวเงียอะไรอย่างนี้เนาะ <coughs> เมื่อวานเรารู้สึกว่ามีความอยากแต่ว่าไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่แบบว่าอดทนไม่ได้อะไรเงี้ยมีความคิดที่แบบว่าเออเฮ้ยรู้สึกคิดถึงอะไรเงี้ย <laughs> ขำตัวเองเหมือนกันแต่ เราจะต้องทำไม่ได้ก็คือตั้งเป้าหมายไว้ว่าสามสิบวันใช่ไหมอย่างที่บอกนะทุกคนถ้าใจเราแข็งแล้วก็เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะทุกคนยังไงเราก็ทำได้นะต่อให้คนอื่นคอยบอกเราเป็นร้อยเป็นสิบคนอะไรเงี้ยถ้าใจเราไม่แบบแข็งจริงๆแล้วก็ตัดสินใจจริงๆอ่ะเราไม่มีทางทำได้หรอกเรารู้สึกเหมือนแบบว่ากลับมาในสู่โลกของความเป็นจริงอ่ะแบบ คือเหมือนแบบเหมือนเราไม่ได้ ชิลกับตัวเองเลยอะทุกคนแบบเราต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ก่อนเลยคือเรามีงานประจำใช่ไหมก็คือจะต้องทำงานตามปกติทั่วไปเลยก็คือเก้าโมงเลิกห้าโมงครึ่งอะไรอย่างงี้เนาะแต่การทำเพจของเราในการทำ YouTube ของเราเนี่ยมันก็คือการใช้เวลาว่างที่เหลือหลังจากนั้นใช่ไหมเราก็พยายามทำให้มันหนักขึ้นอ่านให้เยอะขึ้นซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาเยอะขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องเราก็จะมีเวลาพักผ่อนน้อยลงใช่ไหมมันทำให้เรารู้สึกว่า เออมันมันแอบแบบ มัน ตรงๆเลยก็คือตัวเองมีความเครียดปกติเวลาเราทำงานหรือว่าหรือว่าเหนื่อยจากการทำงานอะไรเงี้ยเราชอบที่จะนั่งชิลเนาะแต่พอเมื่อเราไม่มีอะไรที่มันนั่งชิลแล้วเนี่ยเราก็ต้องหากิจกรรมอย่างอื่นทำใช่ไหมดีไหมมันก็ดีนะสำหรับเราเรารู้สึกว่าเรามีเวลาให้กับการทำงานเยอะมากขึ้นเรารู้สึกเรามีสติในการใช้ชีวิตในแต่ละวันมากขึ้นนะทุกคนเราไม่รู้ว่าถ้าทุกคนลองหยุดใช้กัญชามันจะเป็นแบบเหมือนเราไหมนะเราเชื่อว่าทุกคนทำได้นะเทคนิคอย่างแรกที่เราอยากจะแชร์แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลจริงๆก็คือการให้คำสัญญากับตัวเองอย่างชัดเจนแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมันไม่ได้มีผลกระทบมันไม่ได้มีผลข้างเคียงนอกจากใจเราเองนะทุกคนที่เราต้องเข้มแข็งให้พอนะอันที่สองก็คือเราอยากให้ทุกคนเข้ามุมให้น้อยลงนะทุกคนถ้าเราลองมาคิดวิเคราะห์ดูแล้วอ่ะในหนึ่งวันอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเรานั่งเข้ามุมอ่ะอยู่กี่ชั่วโมงทุกคนเราอยู่ในมุมของเราประมาณสี่ชั่วโมงทุกคนสี่ชั่วโมงเลยนะเว้ยคือเราสามารถเอาเวลานั้นอะไปทำงานคือมันเอาเวลาตรงนั้นไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆนะทุกคนการใช้กัญชาไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ถ้าเรารู้จักใช้มันอย่างถูกต้องถูกเวลาแล้วก็เราควบคุมมันไม่ให้มันควบคุมเราเหมือนที่เราเคยบอกไปในหลายๆคลิปเนาะเราว่ามันมีความสุขมากเลยทุกคนแต่ตอนนี้นะเรารู้สึกแบบว่าโอ้ย หลายๆคนนะเคยแซวเรานะว่าเราเป็นคนตาหวานหรือว่าตาเยิ้มตลอดเวลานะอ่ะทุกคนดูนะ เราไม่ได้เป็นคนตาเยิ้มตลอดเวลานะ ตาเราเป็นอย่างนี้นะทุกคนโอเคไหม อาทิตย์นี้มันผ่านไปเร็วมากๆเอ่อร่างกายเรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยชินกับการไปทำงาน แล้วก็การออกไปทำงานนอกสถานที่ทุกวันนะ มีอีกเทคนิคนึงที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะช่วยได้นะ ก็คือพวกนายเคยเป็นไหมว่านายสูบกัญชาแล้วไม่เมากันใช่ไหม ก็ให้ลองใช้โอกาสนี้นะทุกคน การหยุดใช้กัญชาเนี่ยมันจะทำให้สาร ที เอช ซี ที่อยู่ในเลือดของเรานะมันจางลง ถ้าเราหยุดไปสักหนึ่งอาทิตย์ ถ้าเรากลับมาใช้กัญชาอีกหนึ่งรอบนะทุกคน อื้อหือ ไม่อยากจะพูดเลย อย่าอยู่ในมุมมากจนเกินไปนะ แล้วก็ข้อสองก็คือวางเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราจะหยุดกัญชาไปเพื่ออะไรนะ โอเค ทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตอาการ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะทุกคนก็จะครบ สามสิบ วันอ๋อเป็นอะไรที่เฝ้ารอมานาน เราจะทำการสรุปทั้งความรู้สึกแล้วก็เทคนิคต่างๆ ยิบย่อยที่เราได้พูดไปทั้งหมดนะทุกคนนะ คืออย่างนี้ เรารู้สึกว่าร่างกายของเราเริ่มเข้าสู่โหมดจริงจัง เหมือนมีสติกับการใช้ชีวิตกับการทำอะไรต่างๆ มากยิ่งขึ้นนะทุกคน อันนี้เรารู้สึกว่ามันเกิดกับเราตั้งแต่ประมาณสัปดาห์ที่สามมั้ง ใช่ประมาณนั้นแหละสัปดาห์ที่สามก็คือเริ่มไม่ได้คิดถึงกัญชาแล้วอ่ะเหมือนประมาณช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองอะไรเงี้ยก็แอบมีบ้างนะทุกคนที่เออรู้สึกอยากกลับไปใช้อะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกนะเราสัญญากับตัวเองและทุกคนไว้ว่าเราจะทำให้ดูว่ามันทำได้ไหมนะซึ่งเราก็จะรักษาคำสัญญาแล้วเราก็ทำให้ได้นะทุกคนหลังจากที่เราเริ่มมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นมันก็มีความเครียดนะทุกคนเชื่อว่าทุกคนก็เป็นนะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะพอเราไม่ได้อยู่กับมันอ่ะมันก็แอบมีความเครียดนิดๆนะทุกคนแต่ก็ไม่ถึงกับร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะแต่เราก็พยายามจะหาวิธีในการคลายเครียดอื่นๆอย่าลืมว่าการที่เราจะคลายเครียดหรือผ่อนคลายหรือหาความสุขให้ตัวเองนั้นมันไม่ใช่แค่กัญชาจะสามารถช่วยเราได้อย่างเดียวนะกัญชาอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เราเข้าใจถึงความสุขนั้นลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแต่ไม่มีอะไรมาแทนความสุขที่มันอยู่ตรงหน้าเราอย่ามองข้ามมันเด็ดขาดนะทุกคนนะ ต่อไปเราเริ่มไม่เบลอแล้วทุกคนก็คือปกติเราจะแบบว่าเบลอๆนะลืมบ้างแล้วแม่งบวกเบลออีกก็คือโอ้ยแต่อาการเบลอเราน้อยลงเหมือนร่างกายมันได้ ได้ refresh อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมซึ่งเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆนะทุกคนเรามีเทคนิคนึงที่เรารู้สึกว่ามันใช้ได้ผลมากๆกับสหายคนไหนที่อยู่คนเดียวหรือเป็นคนประเภทไม่ค่อยอยากยุ่งสุงสิงกับใครอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องบอกใครนะทุกคนบางคนเขาต้องการคนที่คอยให้กำลังใจแต่มันก็มีคนอีกประเภทหนึ่งที่เขารู้สึกไม่ได้อยากจะบอกอะไรกับใครอะไรเงี้ยซึ่งเราว่ามันเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้ได้เยี่ยมมากๆนะก็คือเราไม่จำเป็นต้องบอกใครเลยทุกคนว่าชีวิตตอนนี้เราทำอะไรอยู่นะไม่ว่าจะเป็นการเลิกกัญชาการมีความฝันอะไรสักอย่างหนึ่งทุกเรื่องแหละเราว่ามันไม่จำเป็นต้องบอกใครเลยแม้กระทั่งคนใกล้ตัวนะคือการที่เราบอกใครมันเหมือนเป็นการที่เราไปตั้งความหวังให้กับคนคนอื่นหรือคนคนนั้นแทนอ่ะเหมือนเราต้องเลิกเพื่อเขาทำเพื่อเขาคิดเพื่อเขาอะไรเงี้ยบางทีเราต้องอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็เข้าใจตัวเองจริงๆว่าเราต้องการอะไรชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่เราจะเลิกกัญชาเพื่ออะไรเพื่อสุขภาพตัวเองเพื่อคนที่เรารักหรือเพื่ออะไรมันก็ได้หมดไม่มีอะไรผิดนะทุกคน แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการที่จะตัดสินใจหยุดใช้กัญชาเข้มแข็งนะทุกคนเราต้องเข้มแข็งมากๆอย่าลืมว่าไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามที่คุณจะหยุดใช้กัญชามันคุ้มที่จะลองจริงๆนะทุกคนเราเชื่อว่าทุกคนทำได้นะ <coughs> แล้วก็ใครที่ใช้กัญชาอัดแท่งเนาะซึ่งเราเชื่อว่าส่วนใหญ่ที่ดูคลิปเราอยู่ตอนนี้ก็ใช้กัญชาอัดแท่งเป็นประจำใช่ไหมแล้วอยากเลิกเราจะบอกว่าคนที่ใช้กัญชาอัดแท่งเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทใช่ไหมหนึ่งคือพวกที่ใช้มาเป็นระยะเวลานานแล้วก็คือเกินสองปีสามปีขึ้นไปสองก็คือพวกที่เพิ่งเริ่มใช้นะทุกคนคือมันจะแตกต่างกันเพราะประสบการณ์การใช้ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าหยุดใช้เลยมันก็อาจจะมีอาการท้องเสียอาการอยากกัญชาอาการนอนไม่หลับอาการอารมณ์ร้ายอาการโอ้อีกเยอะแยะมากมายนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะทุกคนทุกคนต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าเรากำลังติดสารเคมีที่อยู่ในกัญชาอัดแท่งนะทุกคนเมื่อเรายอมรับตัวเองได้แล้วเราก็ต้องบอกกับตัวเองว่าเราจะต้องหยุดใช้ถ้าใจของนายแข็งพอนายทำได้แต่ถ้าใจของนายยังต้องการที่จะกลับไปสูบอีกก็ลองคิดดูว่ามันจะส่งผลเสียกับนายขนาดไหนนะทุกคนอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยนะทุกคนจริงๆมันไม่คุ้มนะระยะยาวทุกคนอะรู้ตัวเองดีคงไม่จำเป็นต้องให้เราหรือคนรอบข้างไปบอกหรอกมันอยู่ที่ตัวเราจริงๆนะทุกคนอีกประเภทหนึ่งก็คือใช้กัญชามานานแล้วคนพวกนี้ก็จะมีความต้านทานหรือความอยากกัญชาที่เยอะมากๆมากกว่าคนปกติทั่วไปเนาะก็คือจะใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนอะไรอย่างนี้เลยก็ ถ้าอยากจะลองเลิกก็ต้องแนะนำว่าค่อยๆนะหยุดกระทันหันเลยแล้วว่าการแย่แน่นอนนะทุกคนบางคนถึงกับว่าไม่สบายไม่สามารถออกไปไหนได้เลยก็เราก็เคยเห็นมาแล้วนะ สรุปนะไม่ว่าจะเป็นกัญชาอะไรก็ตามประเภทไหนก็ตามนะทุกคนถ้าจะเลิกมันเลิกได้ลองดูนะทุกคนลองเริ่มจากหนึ่งวันก่อนก็ได้นะแค่แบบว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยลองดูว่าร่างกายเราจะทนได้นานแค่ไหนนะสุดท้ายแล้วการเสพติดอย่างเดียวเลยที่เรารู้สึกว่ามันจะมีประโยชน์แล้วก็มีข้อดีก็คือการเสพติดการทำงานนะทุกคนถ้าพวกนายยังใช้เวลากับการเข้ามุมมากกว่าเวลาที่นายไปทำงานนะทุกคนเราว่านายจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่นะเราว่านายกำลังเริ่มมีปัญหาแล้วแหละคือเราต้องยอมรับตัวเองแล้วก็แก้ไขนะทุกคนนะวันนี้ก็ดีใจมากนะอันที่จริงเราก็ไม่คิดว่าตัวเองทำได้นะ ก็ดีใจแล้วก็เอ่อ ถ้าคลิปนี้ปล่อยไปแล้วก็ หลังจากนั้นก็ คงไม่ต้องพูดถึงว่า